สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ วันนี้ป้าทำกับข้าว เมนูอะไรป้า
ผัดกบ ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ ผัดเผ็ดกบนึ่งข้าวเหนียว
ตลาดมันไม่ลงคลิปอยู่ ตลาดอยู่สกล
บอก อันนี้เมนูนี้ใส่อะไรบ้างนี่ มี ลูกอะไรยาวๆนี่
พริกหยวก
พริกหยวกกับ
พริกหยวก พริกไม่หยวก กระชาย
อ๋อกระชายใส่แบบของเผ็ดๆเนาะ เพื่อไม่ให้มัน คาว มาอะไรนะมาจะมาหรือว่ามาหรือว่า
พริกไทย
เออมาพริกไทยพริกไทย ใช่ พริกไทยตะไคร้ใบมะกรูด ข้าวเหนียวก็ขึ้น หอมออกไปนู่นเลย
ต้องฝาหม้อปิดมาเข้ากัน ตำ ไม่แบบมากที่ไม่แต่ฟัน
เหลืองไม่มี
แซ่บเหลือเนาะ
หอม
คือแต่ว่าเธอก็ค่อยแซ่บกว่าแน่เขาเสือเสือ แซ่บแท้
เมื่อคืนเหรอ
ถ้าแหนมเนืองโอ้มาครับ ค่อยกินเดี๋ยวโลดแหนมเนือง
เออ
เออไป เรียบร้อย ป๊อก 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 เออ มันโหย
มันนุ่มนี่เสือ มาเริ่ม เอาไปกินข้าวแล้วกินยารัดไว้ กินข้าวแล้วกินยารัดไว้ให้มัน อย่าให้มันอันนั้น เจอกระป๋องนั้นปะ
เสื้อจานเขาละ
เจอกระป๋องเอา
เสื้อกระป๋องเอา
แล้วก็เอาอันนี้
ฝามันคือไม่ได้อยู่เลย
ได้ปะ เพื่อจะเอาเป็นอันนี้ออกไป มันเหลือสถาน อันนี้นะเอาไปกวาดที่ศาลาพระเด้อ นี่
เอาไปไหม
ไปทำความสะอาดที่ศาลาพระมันน้ำมันอ่าง
เออค่อยไม่ได้เอาไว้เอาไว้ไว้ ไม้กวาดแห้งเอาไว้กวาดศาลาละ นี่พ่อก็เอาอีกนี่พ่อก็ ถือไว้ เอออาจารย์ มาหาฝา เออ ว้าว ไม่เห็นฝาสีขาวสีชมพูค่ะสีฟ้ามัน
ได้เห็นหงนะอ่านนู้นเขาก็กินแบบเลิกมาอัน
เออพอกับมีเสื้อแว่นเจอว่าเขาเห็นหู คอยเสื้อแว่นก็ยังเห็นอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง
เขาบอกเราไม่ได้ มันไม่จื้อเขาบอกอยู่ว่ามันไม่จื้อ
ครั้งละ1 เม็ดสองวันละสองครั้งเช้าเย็นนะน้องผู้ชมเช้าเย็นเลย
เช้าเย็นหลังอาหาร
ครั้งละเม็ดเช้าเย็น อันนี้นะ
หลังอาหาร
อันตัวน้อยนี่นะวันละ1 เม็ด วันละก็คือเม็ดนี้
เออ
เม็ดนึงเม็ดเดียว
ประมาณเลย
ยาคือ ข้าวงาม หมดมันหึงเลยแหละมันหึงเสียมัน งามฝาที่มันหึง
ปีแมงเมา ปีแมงเมาแต่ละมันหลาย
ถ้ามามันคือเขามันไม่ชอบกระเทินวะ ก็เลยว่าถ้าไม่ชอบกระเทินก็เลยเขาไม่อยากถ้วยตวงเอาเนี่ย
มา
ก็เทเป็นถุงเลย ข้าวมันหนุ่มจ้ะ
ข้าวนะห้าไม่เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็มื้ออื่นก็เอามานึ่งได้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนผืนนะมันก็ธรรมดา
มีสีบอก
ฮะไม่สีเอาเข้าตู้เย็นนะ
ให้ว่าเทน้ำเก่าแล้วเป็นน้ำใหม่สื่อ
นี่มันก็ยังเหนียวมันเจ๊ก ถ้าเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็มาเอาเข้ากับมานึ่งอีกเลย คือเก่า ไม่ได้
ฝันเขาพูดเลย
ไม่เห็นนะ
มันเลยเดี๋ยวมัน ในตู้เย็นเลยนะ
เอาเสื้อถุงแล้วก็ได้เสื้อถุงอันนั้นเสื้อรถถุงนะ
ฝนตกเหรอ
อืม
ตกอีกแล้วโอ้
ลิ้นตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้เอิญ
ค่อยลืมมัน
เข้างามนะ
ลืมเอาถุงมาแล้ว
มันเอิญทำกันนึ่งได้
งามเลย
เนี่ยเรื่องเอาทูแล้ว
มันกินไม่เยอะเฟิร์ก็นมนมแล้วมันกิน
คันคัน
ได้กินนะ เขาบอกแฟดนะ
นี่ก็ประเดี๋ยวนี้เราจะถุงนี่บ่ คันคันที่เข้า
ที่แรกอะไรสองนะ
มันได้ตรงสูง พอดีเลย
ข้าวสวยข้าวสวย
ข้าวติ๊บเต็มเลยค่ะ ว่านเท่าไหร่ ถุงขึ้นไม่ได้
ถุงไม่ใช่เหรอ
ไม่ถุง
ถุงนี้บอก
ถุงเอามาเมื่อวาน จะทอด จะทอดมันอุ่น ทอดมัน
ทอด เนี่ยมัน ทอดแล้วก็ทอดเนื้อมันขึ้น มันทอดเนื้อแห้งแล้วค่ะ
เออ พอมันทอดมันหอมๆ เนี่ยมันน่ากิน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอชิ กกอก ช่วยดูคลิปให้ถึง 5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ สวัสดี 5 นาทีขึ้น อย่างน้อย 5 นาทีขึ้นนะคะ
ไอ้เผือขึ้น 5 นาทีขึ้น
เสือบอกว่าอย่างนั้น ต้อง คลิปนี้ต้องดูให้ถึง 5 นาทีขึ้น ถ้าไม่ถึง 5 นาทีมันจะไม่มีรายได้ <laughs> เสือบอก <laughs> ก็พูดบอก FC เลย บางที FC ไม่รู้ เสือบอก ค่ะ สวัสดีค่ะ